มาอีก 1,450 บาทเงินรางวัลก้อนโตไปนะครับผมนะ โอ้โหมาอย่างมันครับผมนะดอกนี้แล้วยังไงจ้ามาอีก105 บาทแล้วหน้ากากแดงมาเต็มคาราเบลติดวายไปด้วยโอ้โห20,000
คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพหรือเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบังแจ๊ดพาปั่นเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้บังแจ๊ดจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Treasure of Attack หรือว่าขุมทรัพย์แห่ง Attack หรืออีกหนึ่งชื่อก็คือสาวตั้มของเรานั่นเองนะครับผมนะ เหมือนเดิมเลยนะไม่แนะนำเด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีนะห้ามลอกเลียนแบบและทำตามนะครับผม โอเคครับผมนะวันนี้บังแจ๊ดมีทุนอยู่500 บาทนะขอใส่ bet 50ไปเลยแล้วกันนะลองวัดใจไปเลยครับผมนะสิหมุน auto ขอปิดเทอร์โบหน่อยนะ แล้วดอกแรกลงมาตัว K มา30 บาทแล้ว A มากับ Y อีก20 บาทดอกนี้ยังไง <laughs> มา50เองนะเหลือเลข10มาต่อ20ไปยังไงจ้าโอเคมา50 บาททบไปกำไรมา20กว่าบาทแล้วมาหน่อยนะลูกนะไหลไปหน่อย ใจไม่ค่อยจะดีเลย bet 50นะทุน500เองนะเพื่อนนะแล้วหน้ากากเขียวลงมาแล้วโอ้โหดอกนี้2,100โอ้โหแล้วมาต่อ combo ไปถึง 15,000 กว่าบาทแล้วมาต่ออีก720 combo มาโหดพักไม่ทันเลยเพื่อนเอ้ยโอ้โห อย่างสุดแล้วผมนะดอกนี้นะโอ้โห มาโหดจริงๆนะครับผมนะโอ้โห ไม่ทันเลยครับผมนะขนาดปิดเทอร์โบนะมายังโหดจริงๆครับผมนะไม่รู้ว่าอะไรลงมาบ้างนะดอกแต่ละดอกนะโอ้โห ลงมาสวยจริงๆครับผมนะแล้วดูครับผมนะได้มาทั้งหมด 18,802 บาท50 สตางค์เงินรางวัล super mega ไปเลยครับผมนะเพิ่งผ่านมาเพียงแค่2หมุนเท่านั้นแล้วหมุนที่3เป็นยังไงนี่ K กับ J ลงมา80 บาทแล้วยังไงต่อจานนะกากน้ำเงินลงไป 1,200 นะ bet 50มันมาเยอะอยู่แล้วคูณ4มาต่อตัว K 160 บาทแล้วโอ้โห ได้อยู่นะได้อยู่นะ <laughs> แต่หมุนตะกี้นะมันมาแบบเซอร์ไพรส์นะหลักหมื่นโผล่มาให้เห็นไวจัดๆแล้วดูหมุนนี้ได้มาอีก 1,450 บาทเงินรางวัลก้อนโตไปนะครับผมนะ โอ้โหมาอย่างมันครับผมนะดอกนี้แล้วยังไงจ้ามาอีก105 บาทแล้วหน้ากากแดงมาเต็มคาราเบลติดวายไปด้วยโอ้โห 25,200 แล้วมาต่ออีก7 บาท 50แล้วยังไงจ้าโอ้โหอย่างสวยอย่างสุดเลยเพื่อนเอ้ยดอกนี้โอ้โห เอาเรื่องจะจัดครับผมนะโอ้โหสุดยอดไปเลยนะผมนะโอ้โห ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับผมนะโอ้โหมาดีแล้วมาหนักมากๆครับผมนะวันนี้สาวทำนะโอ้โหนี่ตามโบนัสตามมากะว่าใส่สักที่หมุนวัดใจไปเลยครับผมนะทุน500วันนี้ bet 50 บาทเอาเรื่องนะแล้วหมุนนี้ได้มา 15,312 บาท 50 สตางค์ไปนะครับผม โอ้โหมาเรื่อยๆนะมาเรื่อยๆนะยังเหลือให้ลุ้นอยู่ 4-5 หมุนนะครับผมนะยังไงจะดอกนี้มาต่อไหม ลงมา60 บาทไป combo ไป65แล้วตัวเคมาโอ้โหติดบาทมาโอ้ดอกนี้ 17,280 บาทมันมาโหจริงๆน่ารักหมื่นนี้มาเรื่อยๆเลยครับผมนะโอ้โห เอาเรื่องจะจัดครับผมนะสาวถ้ำโอ้โหต้องยอมให้แกจริงๆครับผมนะวันนี้นะสาวถ้ำเอาเรื่องจะจัดเลยนะครับผมโอ้โห สุดยอดไปเลยจ้า <laughs> โอ้โห bonus time นะมาจริงๆครับผมนะ มันหมั่นเคี้ยวนะผมนะอยากใส่ bet 100ไปเลยนะตอนแรกนะ <laughs> ไม่น่าจะพอนะตังตอนแรกนะแต่หมุนนี้ได้มาตั้ง 17,000 กว่าบาทเลยนะผมนะโอ้โหลงมาตอนแรกๆมันก็ได้1,000 2,000น่าจะพอไหวอยู่นะแต่ใครจะมาจะคิดนะว่ามันจะลงนะครับผมนะโอ้โหแล้วดูมา120 บาทนะมาต่อครับผมนะ bonus time ไม่เคยหลอกเลยแล้วดูตัวเคมา 1,125 บาทต่อยังไงจ้า จบไว้ไปหน่อยนะจบไว้ไปหน่อยนะ แต่ก็ยังดีนะได้มา 1,275 บาทไปครับผมนะดอกนี้เงินรางวัลก้อนโตไปอีก1หมุนนะครับผม ไปกันต่อครับผมนะยังเหลืออยู่2หมุนยังไงจ้า bet 50 บาทมาไหมหมุนสุดท้ายไม่มาแล้วครับผมนะโอ้โหใส่ไป10หมุนนะ bet 50 บาทตัวดู60,000ขอซื้อ feature หน่อยละกันนะ 2,500 บาทนะครับผมนะพอมีตังค์ก็ซื้อหน่อยนะกัน <laughs> พอมีตังค์ก็ขอซื้อหน่อยนะ แล้วยังไงอ่ะ10หมุนมาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับผมนะ เปิดหัวมาแล้วตาม step ครับผมนะสำหรับ feature นะไม่ค่อยจะเข้า <laughs> ไปออกทางทะเลไปออกเกลือครับผมนะแล้วยังไงจะมา60 บาทแล้วโอเคไหลไป80แล้วนะแล้วมาต่อเลข10มาอีก60 บาท combo ไปโอ้โหกะว่าจะลุ้นหน้ากากแดงสักหน่อยนะไม่มาให้นะไม่เป็นไรครับผมนะมาทีละ20 บาทแบบนี้หัวจะปวดเหมือนกันนะ 2,500 นะ <laughs> โอ้เสียไปฟรีๆเลยไหมเนี่ยดอกนี้ โอเคมาอยู่625 บาทไหลมาถึง800แล้วยังไงคิวต่อไป120 บาท จะไวไปหน่อยนะแต่ก็ได้มา795อยู่นะหมุนนี้นะ โอ้แล้วเหลือ2หมุนแล้วไม่หวังแล้วเพื่อนเอ้ยเอา โหแล้วมาลงมาติดคูณ14คูณ15ไปลงมา 10,300 กว่าบาทโอ้โห มาจนได้ครับผมนะดองนี้นะเอาเรื่องจัดๆเลยนะครับผมนะเอาเรื่องโอ้โห ว่าไม่ได้นะว่าไม่ได้นะ feature ก็มาอยู่นะ feature ก็มาอยู่นะสำหรับสาวถ้ำนะว่าเขาไม่ได้ครับผมนะช่วงนี้ <laughs> ยังมาให้อยู่นะโอ้โหแล้วดูครับผมนะหมุนนี้ได้มาทั้งหมด 10,360 บาทเงินรางวัล super mega ไปเลยนะครับผมนะ ไปกันต่อครับผมนะอีก2หมุนใส่ไปครับผมนะยังไงจะมาต่อไหมมาต่อไหม มาอยู่240 บาทแล้วยังไงจะดอกนี้ เคกับเจติดไป 1,530 บาทแล้วได้ไปถึงคูณ20แล้วยังไง ไม่มาไม่มา <laughs> กำลังเพลินๆนะโอ้กำไรครับผมนะสบายใจแล้ว <laughs> แล้วดูมูลสุดท้ายได้มา 1,770 บาทนะเงินรางวัล mega ครับผมนะ feature ก็กำไรอยู่นะเนี่ย bet 50 บาทกำไรอยู่นะครับผมนะโอ้โหมาดอกนั้นหมื่นกว่าบาทก็คุ้มแล้วครับผมนะแล้วดูครับผมนะได้มาทั้งหมด 13,085 บาทครับผมนะ โอเคโอเคอยู่นะ bet 50 บาทนะซื้อมา 2,500นะได้ 13,000ก็มันโอ้โหสุดยอดนะเพื่อนนะ <laughs> ขอขยับไป bet 100หน่อยละกันนะใส่ไปสัก10หมุน auto เหมือนเดิมนะครับผมนะตอนนี้ทะลุมาถึง 74,000 กว่าบาทแล้วนะครับผมนะ ไปครับผมนะยังไงยังไม่มาผ่านมา 3-4 หมุนแล้วยังนิ่งอยู่โอ้โหผ่านมา5หมุนแล้วเพื่อนเอ้ยโอ้ยไม่มีอะไรเลย bet 100มันกินบังนี่ว่าโอ้โหกินไปเยอะเลยครับผม <laughs> กินไป700ครับผมนะเพิ่งจะลงมา90กว่าบาทแล้วยังไงมาต่อมา165แล้ว combo ไป260แล้วมาต่ออีก880เบอร์แบบนี้กำไรมาแล้วจ้ะแล้ว J กับ Q มาแล้ว600บาทไปต่อไหมไปต่อที่ J กับ A ไปต่ออีก840บาทแล้วยังไงต่อจ้าตัว Q ติด Y ไป2ตัวมา420บาทแล้วคูณ8เป็นยังไงโอ้โหจะไวเป็นน้อย <laughs> แต่ก็มาอยู่นะถือว่าได้ทุนคือและกำไรก็มาแล้วสำหรับ bet 100บาทหมุนนี้ได้มา 3,000 บาทถ้วนๆไปเลยครับผมนะเงินรางวัลก้อนโตไปเลยครับผม ไปกันต่อครับผมนะยังเหลืออยู่2หมุนนะยังไง bet 100มาอีก120บาทโอเค combo ไปหน่อยไหมตัว J มาติดไป30บาทแล้วยังไงต่อจ้าเขียวมาต่อ1,080บาทแล้วคูณ4ว่ายังไงมาต่อที่ Y อีก1,360บาทแล้วยังไงต่อจ้า ชมพูมาอีก250แล้วจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะสำหรับหมุนนี้นะเป็น100บาท มาเรื่อยๆครับผมนะมาเรื่อยๆถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมนะหมุนนี้ได้มา2,840บาทเลยนะครับผมนะ มาดูครับผมนะหมุนสุดท้ายท้ายสุด bet 100 บาทจะได้สักเท่าไหร่เนี่ยมา720แล้วมาต่อนะกากน้ำเงินมาอีก100 บาทครับผมนะดอกนี้แล้วยังไงต่อจ้ามาอีก150 บาทมาอีกไหมมาอีกนะ720 combo ไป ไหลไปเรื่อยๆลูกเอ้ยไหลไปเรื่อยๆนะจ๊ะมาอีก900โอเค ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อหมุนนี้ได้มาอีก 2,590 บาทเงินรางวัลก้อนโตไปนะครับผมนะหมุนนี้หมุนสุดท้ายแล้วนะหมุนสุดท้ายของ bet 100 บาทแล้วขอซื้อ feature หน่อยแล้วกันนะ มันหมั่นเคี้ยวครับผมนะมันมาน้อยไปหน่อยนะขอซื้อ feature หน่อยแล้วกันนะ5,000จัดไปครับผมนะ feature ต้องมาแล้วนะดอกนี้ มาครับผมนะมาดูกันว่าจะมาอย่างที่บังบุญหรือเปล่า <laughs> โอ้ตะกี้ก็เกือบไม่รอดนะถ้าดอกนั้นไม่ลงมาช่วยนะเกือบไม่รอดจริงๆครับผมนะ มา หมุนแรกผ่านไป หมุน2ลงมาแล้วนะ480 บาทนะมีแววให้เห็นแล้วครับผมนะว่าจะลงอยู่นะ <laughs> มีแววให้เห็นนะแล้วมาอีก900 บาทครับผมนะดอกนี้แล้วยังไงต่อจากตัวเคมาอีก320แล้วโอ้โหจบไปหน่อยแต่ก็ยังดีนะได้มาแต่1,860 บาทนะขออีก 4-5,000 หน่อยเร็ว มาหน่อยเร็วยังไงจ้าโอเคตัวเจติดไป100 บาทแล้วนะก้างในเมืองลงมาไหมยังไม่ลงครับผมนะผ่านไปก่อนนะยังเหลืออีก5หมุนใส่ไป โอ้โหยังนิ่งอยู่นะครับผมนะเหลืออยู่3หมุนแล้วจ้า3หมุนแล้วยังไงจ้า โอ้โหเหลือ2แล้วเพื่อนเอ้ยจะจมไหมเนี่ยจะจมไหมเนี่ยไปจมซะแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่ scatter มา3ตัวว่ะได้ลุ้นนะเนี่ยได้ลุ้นนะเนี่ยเพื่อนๆยังไงครับผมนะจังหวะนี้เหลืออยู่2ช่องสุดท้ายแล้วมาไหมยังไม่มาโอ้แล้วช่องสุดท้ายจะมาไหมเนี่ยแล้วมันลงมาโอ้โห สุดท้ายท้ายสุดจริงๆครับผมนะแล้วได้มาสิหมุนฟรีมาครับผมนะมาแบบนี้มันต้องมาแล้วผมนะคูณ12เหลือตั้ง8หมุนโอ้โหผ่านไปไวจัง <laughs> ฟรีได้ซื้อครับผมนะฟรีในซื้อแต่มาสิหมุนนะโอ้โห ทำไมมันไปท้อซะแล้ววะมา 1,200 โอเคได้อยู่มาอีก280 บาท combo ไป จบไวเป็นหน่อยนะได้มา 1,480 นะขออีกสัก1,000 2,000ได้ไหมเล่า <laughs> ขออีกสัก1,000 2,000ได้ไหมเล่าต้องมาแบบนี้ดิ1,280 บาทไปใกล้จะทุนและใกล้จะได้ทุนคืนแล้ว 5,000 เนี่ยขออีกหน่อยนะขออีกหน่อยนะกำไรมาให้หน่อยเถอะอีก 2-3 หมุนเนี่ยเอาหน่อยนะโอเคมา720 บาทแล้วมา 5,000 กว่าบาทแล้วกำไรมาที่100 กว่าบาทแล้วครับผมนะโอเคละแล้วมาอีกสักหน่อยหนึ่งไหมมาที่100อยู่ได้อยู่นะโอเคครับผมนะกำไรมานิดๆหน่อยๆนะครับผมนะ มานิดๆหน่อยๆครับผมนะ 5,840 บาทนะหมุน10หมุน20หมุนนะไม่ใช่10หมุนนะ ได้มา 5,840 บาทแล้วกำไร800ครับผมนะถือว่าโอเคครับผมนะขอขยับไปใส่200เลยได้ไหม200นะ10,000จัดไปดิเพื่อนอย่าให้เสียแล้วผมนะ feature 10,000 บาท โอ้โห คนชอบเรียกร้องนะก็อยากดู feature bet 200นะว่ามันจะเป็นยังไงนี่มันเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนเอ้ย10,000 <laughs> ลงมา160เองแล้วตอนนี้นะมา240แล้วมา960นะ มาไหม คูณ6ว่ะคูณ6นะมันจะลงไหมเนี่ยโอเคมา120 บาทอยู่ได้ไหมโอ้โหมีแววแล้วเพื่อนเอ้ยอีก6หมุนนี่ต้องการอีก 9,000 10,000อะ <laughs> โอ้โหแล้วเหลืออยู่ 3-4 หมุนแล้วโอ้ยหัวจะปวดนะพี่โอ้ยเหลือ3หมุนแล้ว <laughs> ท้อแล้วขอท้อหน่อยนะเพื่อนนะโอ้โหได้มา 1,720 โอ้ยหัวจะปวดหัวจะปวดนะอย่างน้อยกลับมาสัก 4-5,000 ก็ยังดีแล้วยังไง combo ไปดีลุงมา 5,000 กว่าแล้วโอเค ได้อยู่นะคูณ14มาแล้วแล้วเหลืออีก1หมุนสุดท้ายแล้วนะ 5,640 บาทแล้วยังไงมาอีก560 บาทไปดองนี้ยังไงจ้าตัวเจมาติดวายไป960 combo ไหม เขียวไม่ลงครับผมนะโอเคอยู่นะ 7,000 กว่าบาทครับผมนะขาดทุนสักนิดๆหน่อยๆครับผมนะคืนเข้าไป <laughs> คืนเข้าไปหน่อยนึงแล้วกันครับผมนะได้มา 7,159 บาทจุด99นะ 7,160 นั่นแหละ โอเคครับผมนะโอเคแล้วขาดทุนแล้วโอเคพอแล้ว10,000นะขาดทุนมา 2-3,000 นะครับผมนะ แต่ทุนโอ้โห500นะดูดิเพื่อนเอ้ยได้มาถึง 80,000 บาทนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะ เหมือนเดิมเลยนะไม่แนะนำเด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีนะห้ามลอกเลียนแบบและทำตามนะครับผมนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บางแจ๊ดด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม